ถ้าพูดไปก็ไม่เห็นภาพไอ้แท้เนี่ยแล้วไงอ่ะแท้แล้วไงปลอมแล้วไงเนาะใส่เข้าไปในรถไม่มีใครมาชะโงกดูหรอกของแท้พวกนี้หมื่นสองหมื่นห้าอะไรเงี้ยหมื่นกว่าบาทมันคือต่างกันสิบกว่าเท่าอ่ะแต่มันมีความแตกต่างคือน้ำหนักผมแปดสิบกว่าโลนะขยมให้ดู แต่สองของต่อไปนี้จำเป็นจะต้องของแท้เท่านั้นนะครับผมพาไปดูว่าหน้าตาของแท้ของปลอมเป็นยังไงนะไปดูกันดีกว่าคืออะไรไป ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปไขข้อข้องใจไปพร้อมๆกันนะของแท้ versus ของปลอมเนี่ยเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนนะคือมีน้องคนหนึ่งซื้อของมาใส่รถเนี่ยแหละซื้อของปลอมมาใส่เขารู้อยู่แล้วว่าของปลอมอยากมารู้ว่าของแท้มันต่างกันยังไงดียังไงขอมาดูของแท้หน่อยเป็นยังไงเราก็เฮ้ยได้ไอเดียในการทำคอนเทนต์นี้นะเราก็เลยเอาของปลอมของแท้มาเทียบกันผมไม่ได้บอกว่าของปลอมไม่ดีของแท้ไม่ดีลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจกันเอาเองนะครับของปลอมข้อดีคืออะไรราคาถูกถูกกว่าของแท้เป็นสิบเท่าสำหรับคนที่เริ่มแต่งรถใหม่ๆเหมือนผมที่ตอนเริ่มแต่งรถเนี่ยวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยแต่งรถไม่มีเงินหรอกแต่อยากเท่อยากแต่งรถเราไม่มีเงินซื้อของแท้เราทำไงเราก็ต้องซื้อของทางเลือกที่เป็นของปลอมคือมันมีทั้งปลอมไปเลยแล้วก็มีทั้งแบรนด์ของตัวเองออกแบบมาแล้วก็ทำสไตล์เหมือนของแท้แต่ตีแบรนด์ตัวเองแล้วก็มีปลอมก๊อปแบบ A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  บวกบวกซึ่งผมว่าเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วของปลอมมีทุกทุกอย่างบนโลกใบนี้มีทั้งของแท้ของปลอมอยู่แล้วเนาะแต่เรามาดูเรื่องของอะไหล่รถกันดีกว่านะครับอย่างแรกที่ผมพาเพื่อนๆไปดูนะเรื่องของนี่พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยผมพามาให้ดูก่อนอ่าแบรนด์ยอดฮิตแบรนด์ยอดฮิตอันนี้เป็นแบรนด์นาดี้นะยอดฮิตนะครับเนี่ยนาดี้นาดี้ลายเซ็นนะเห็นไหมมีลายเซ็นเห็นไหม อ่าปั๊มนาดี้ลายเซ็นเก้าสิบฮิตมากนะครับนาดี้ตัวนี้ออกมาฮิตมากนะหนังรูนะครับเป็นหนังรูแต่อันนี้อย่าไปเรียกหนังรูนะหนังเปิดหมดแล้วฮิตฮิตบ้านเราจะมีพวงมาลัยฮิตฮิตบ้านเราก็จะมีนาดี้โมโม่นี่โมโม่ โมโม่อ่าโมโม่ตัวนี้เป็นโมโม่หนังกลับนะ หนังกลับข้อดียังไงข้อเสียยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นโมโม่หนังนะครับ อ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังพร้อมๆกันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวงมาลัยนะประเภทของหนังรูเนี่ยเขาก็ต้องการทำมาเพื่อให้ขับในท้องถนนหรือขับกึ่งกึ่ง racing ได้หนังรูเนี่ยจับแล้วกระชับมือมีรูรูรูทำให้จับแล้วรู้สึกว่าพวงมาลัยมันไม่ลื่นและหนังกลับนะครับออกแบบมาสำหรับใส่ถุงมือเลยนะไม่เหมาะสมสำหรับใช้มือเปล่าๆจับนะครับข้อหนึ่งคือมันสกปรกมันกินฝุ่นกินเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยมือมันจะดำเลยถ้าเราใส่ถุงมือจับเนี่ยมันจะดีมากเลยมันจะหนึบพวงมาลัยไว้สำหรับรถแข่งเลยดีกว่าประเภทแบบ full race สำหรับรถแข่งโดยเฉพาะนะครับจะเป็นพวงมาลัยหนัง Alcantara หนังกลับอย่างนี้เนาะแล้วถ้าเป็นหนังเลยนี่ก็ออกแบบมาให้ใช้งานในชีวิตประจำวันเลยหน้าตาดีหนังก็ใช้ได้ตลอดนะใช้ได้ทุกวัน daily use จริงๆเหมาะสมอะไรเงี้ยของใหม่ของใหม่อยู่หมื่นกว่าบาทหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าๆผมจำราคาไม่ได้แน่นอนมือสองก็อยู่ หกพัน เจ็ดพัน ของใหม่ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แล้วแต่ถ้าเป็นหนังเก่าอาจจะแพงกว่าหน่อยอะไรเงี้ยส่วนอันนี้คือพวงมาลัยของปลอมเลยเรื่องของตัวอันนี้ปลอมแบบปลอมน่าเกลียดเลยให้ดูตัวความมนของของก้านเห็นไหมมันจะมันไม่โค้งไม่เนียนเลยอะแต่ข้างหลังเขาปั๊มเลยนะ Made in Italy มาเลยนะ บางคนถ้าไม่เคยจับของแท้อะไรเงี้ยเราเราซื้อมาของปลอมเลยเวลาจับมันจะหาข้อตำหนิยากนิดนึงตัวก้านเนี่ยความเนียนของก้านเห็นไหมมันเป็นเส้นซะจนแบบไม่มีความเนียนเลยอะความเนียนมันหายไปหมดเลยมันมันมันกัดเส้นแบบเป็นเส้นเห็นไหมเป็นเส้นเส้นเส้นแล้วตัวหนังเนี่ยตัวหนังที่จับเนี่ย feeling ในการจับของหนังตัวหนังมันแข็งกระด้างแล้วแต่นี้มันเก่าแล้วล่ะการเข้าการเย็บอะไรเงี้ยได้ด้วยมันก็ยังไม่ไม่เนียนเท่าอ่าของแท้ลองมาดู feeling แต่มันไม่ได้เทียบรุ่นเดียวกันไงความมนของก้านเนี่ยความมนของก้านเนื้อของเนื้อก้านอะไรเงี้ยมันมันนวลกว่าเห็นไหมในการเก็บความเย็บของหนังของผ้าเนี่ยมันกระชับมันตึงมันแน่นไปหมดเลยโลโก้โลโก้อะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะแบบจับแล้ว feeling มันดีกว่าเยอะถ้าพูดไปก็ไม่เห็นภาพไอ้แท้เนี่ยแล้วไงอ่ะแท้แล้วไงปลอมแล้วไงเนาะใส่เข้าไปในรถไม่มีใครมาชะโงกดูหรอกมันก็มองว่าเอ้ยเราไม่ต้องใส่ของแท้ก็ได้ของแท้แพงกว่าสิบเท่าจำเป็นเหรออย่างอันนี้อย่างเงี้ยแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน ของแท้พวกนี้ หมื่นสองพัน หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยหมื่นกว่าบาทมันคือต่างกันสิบกว่าเท่าอ่ะแต่มันมีความแตกต่างคือความแข็งแรงของวัสดุนะครับ material ที่ผลิตเนี่ยมันแข็งแรงแตกต่างกันชัดเจนเลยนะอันนี้คือพวงมาลัยที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับให้ดูนะเบี้ยว เห็นไหม พวงมาลัยมันเบี้ยว ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุรถชนตัวเวลาเราขับรถรถชนเนี่ยตัวมันจะกระแทกพวงมาลัยเรามีโอกาสที่เราหน้าเราไปกระแทกหรือตัวเราไปกระแทกถ้าพวงมาลัยแท้มันจะไม่มีการหักมันจะเบี้ยวผิดรูปแต่มันจะไม่หักมาแทงตัวเราแต่พวงมาลัยปลอมวัสดุมันไม่แข็งแรงพอถ้าเวลาเกิดการชนมีโอกาสที่มันจะหักออกมาเลยหรือว่ามันจะยุบให้ตัวง่ายมากคือบางทีชนไม่ได้แรงแต่พวงมาลัยพับกลับด้านเลยเดี๋ยวไปลองดูซิว่ามันแข็งแรงขนาดไหนนะของแท้เวสของปลอมเป็นยังไงนะ น้ำหนักผมแปดสิบกว่าโลนะขย่มให้ดู เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไง คือมันแข็งมากอ่ะมันแข็งซะจนแบบไม่ยุบเลยอ่ะไม่มีความแตกต่างเลยอ่ะเห็นไหมพวงมาลัยเนื้อ material มันแข็งมากอ่ะเนี่ยเมื่อกี้มันเบี้ยวอย่างนี้มันก็เบี้ยวเหมือนเดิมเนี่ยนิดหน่อยอ่ะน้ำหนักแปดสิบห้าที่ขย่มลงไปนะมาดูของปลอมนะ อ่ะลอง อุ้ยไม่จะแทดหรอวะ ผมขยำสองที สองที ไม่ได้ตั้งใจขย่มด้วย ดูเกิดอะไรขึ้น หักไปแล้วนะ ให้ดูนะพวงอะไรผมขย่มไปสองที แล้วตัวนี้มันกำลังจะขาดแล้วเห็นไหม น็อตกำลังจะขาดแล้วนี่ผมขย่มด้วยไม่ได้ขย่มเท่าของแท้เมื่อกี้นะเหยียบสองทีปึ้งงอแล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเราขับรถแล้วสมมุติมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆอ่ะถ้าเราชนตัวเรากระแทกแล้วก้านพวงมาลัยมันหักมันแทงตัวเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจากอุบัติเหตุนิดเดียวนะเราร่างกายเราไม่ได้เป็นไรนี่หนักเลยนะด้วยด้วยด้วยอาจจะเพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยรูปทรงด้วยหรือเปล่าแต่ material มันก็สำคัญรูปทรงอันนี้ก้านตรงที่เหยียบแล้วจะยุบกว่าด้วยอันนี้ตัวก้านมันค้ำกันหมดแล้วแต่สุดท้ายมันไม่แข็งแรงพอ สิ่งที่ยอดฮิตที่สุดสำหรับการแต่งรถนะครับอันดับแรกที่เราจะแต่งรถที่จะเปลี่ยนก่อนเลยคือนี่ล้อแม็กนะครับนี่ล้อแม็กล้อแม็กก็ต้องบอกก่อนนะราคาก็แตกต่างกันสิบเท่าตัวเหมือนกันถ้าเทียบของใหม่แท้กับของใหม่ปลอมนะครับของใหม่แท้อย่างนี้ชุดนี้ สี่ ยี่สิบแปด ชุดนี้ของแท้ก็อยู่ประมาณแสนกว่าบาทแสนหลักหลักพันอะไรประมาณนี้ของปลอมชุดหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทประมาณนี้เนาะมันก็คือราคาก็จะประมาณแต่ของปลอมก็มีหลายเกรดหลายรุ่นให้เปรียบเทียบอีกทีนะแต่นี้เรามาดูคร่าวๆนี่ของแท้ให้ดูหน้าตาของแท้ง่ายๆที่สุดสำหรับล้อสไตล์ Work Le Work Le Engineering เขาเรียกว่า Work Racing มันจะเป็นก้านเรียกว่ารุ่น ซี อี ยี่สิบแปด นะครับนี่ให้มันดูเลยสามอันเหมือนกัน คู่นี้แท้ นี่คู่นี้แท้นะคู่นี้ปลอมไออันเนี้ยอันเนี้ยปลอมคู่นี้แท้คือให้ดูที่ทำไมเอาแท้มาสองวงเพราะว่านี่ถ้าเพื่อนๆเห็น Made in Japan นะครับ Made in Japan แท้แน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูง่ายๆนะครับล้อสไตล์สีฟอสทองฟอสนะครับสีอย่างเงี้ยตัวเราเราเล็บขูดเนี่ยเราเล็บนะเล็บเราขูดขอบแม็กเนี่ย ขูดเนี่ยขูดเงี้ยมันจะเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นเหมือนเส้น milling เส้นเบาๆอ่ะ เนี่ยเวลาลูดแล้วมันจะกึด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 รู้สึกได้เอาเล็บขูดเงี้ยมันจะรู้สึกได้กึดกึด กึดกึดเนี่ยสีเฉพาะสีฟอสมันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอย่ามองว่าเฮ้ยล้อไม่มี Made in Japan แสดงว่าล้อปลอมล้อปีเก่าก็ไม่ได้ปั๊ม Made in Japan นะแต่เราต้องดูตรงขอบตรงนี้สีตรงนี้มันจะสีเขาเรียกว่าสมัยหนึ่งเขาเรียกขอบกระจกเลยขอบเงาตัวนี้มันจะเป็นสีทองฟอสที่สีพ่นทำไม่ได้ทำยังไงก็ไม่เหมือนนะอ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือแท้แต่ที่เห็นความแตกต่างคืออะไรสีขอบไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลยสีอันนี้มันจะเป็นสีแบบสีเราดูได้เลยว่าสีมันพ่นอ่ะคือเวลาล้อซ่อมหรือทำสีมาแล้วไอ้กึดๆเนี่ยมันหายไปกึดๆกึดๆเนี่ยเล็บขูดเนี่ยหายไปเลยไม่รู้สึกแล้วแต่ล้อที่ยังไม่เคยซ่อมขอบที่ยังดีอยู่นะครับมันจะมีขอบตรงนี้ให้รู้สึกนะตัวก้านอะไรเงี้ยมันก็หน้าตาสไตล์ล้อแท้มันก็จะสวยงามอยู่แล้วล่ะแล้วล้อปลอมล้อก๊อปปี้นี่เป็นไงเหมือนทุกอนูเลยดีกว่าจริงๆแต่ถามว่าความหนาของก้านเนี่ยขอบเนี่ยเอามาดูดูใกล้ๆตัวนี้ก้านตรงโคนๆก็จะหนากว่านะเนี่ยชุดเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันหนากว่าของแท้ของแท้มันไม่หนาเท่าเห็นไหม ของแท้มันจะบางมันจะเรียวเลยเพราะว่ากระบวนการผลิตและ material เนี่ยมันแข็งแรงพอที่ไม่จำเป็นจะต้องหนาขนาดนั้นแล้วล้อปลอมเนี่ยการทำล้อเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอแล้วขอบเนี่ยไม่ต้องห่วงขูดแล้วไม่มีเลยเห็นไหม ขูดแล้วก็ไม่มีกึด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 แล้วขอบวงจะไม่เขียนปั๊ม Made in Japan นะครับปั๊มแค่ Japan เลยเห็นไหมล้อปลอมถ้าเกิดอุบัติเหตุนะขับรถตกหลุมหรืออุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยล้อก้านเนี่ยมันจะแตกเลยแตกออกจากกันเลยตัวก้านเนี่ยจะแตกหายไปเลยคือก็ทำให้พอล้อแตกล้อหลุดเกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุก็จะรุนแรงขึ้นแต่ล้อแท้นะครับให้ชนแรงแค่ไหนนะตัว material เนี่ยมันจะแข็งมากมันจะยืดหยุ่นได้แบบดึงแบบเบี้ยวไปเลยอะแต่ไม่แตกแต่ถ้าล้อปลอมเนี่ยจะแตกแบบโพะไปเลยอ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งครับที่แตกต่างล้อแท้ล้อปลอมนะผมมาให้ดูเนี่ยตาชั่งให้ดูน้ำหนักนี่ล้อขอบสิบแปดนะครับล้อขอบสิบแปดนะกว้างอันนี้น่าจะ เก้านิ้วครึ่งนะ เนี่ยได้ดู น้ำหนักเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่กิโลอันนี้ล้อปลอมนะ สิบจุดห้า กิโลนะครับ ล้อแท้นะล้อแท้นะ ล้อแท้ ล้อแท้กี่กิโล เกือบเกือบแปดกิโลน้ำหนักห่างกันสองกิโลครึ่งในเปอร์เซ็นต์ที่แปดกิโลกับสิบกิโลเนี่ยเปอร์เซ็นต์ห่างกันประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ล้อห่างหนักต่างกันเยอะนะหลังก้านเนี่ยอ่ะดูหลังก้านล้อจริงๆหลักๆก็ต้องดูหลังก้านนะดูงานหลังก้านเนี่ยความเนียนความนวลของล้อแท้มันแตกต่างกันเลยอันนี้ของปลอมนี่ของปลอมไม่มีรอยปั๊มไม่มีอะไรเนาะล้อแท้มีปั๊มไหม มีออฟเซ็ตปั๊มไหม บางรุ่นนะบางรุ่นก็มีบางรุ่นจริงๆติ๊กเกอร์นี่ก็เป็นติ๊กเกอร์บอกออฟเซ็ตล้อนะเนี่ย สิบแปดคูณเก้านิ้วครึ่งนี่ประมาณนี้คร่าวๆนะดูของแท้ของปลอมก็มีเรื่องของเกจวัดอีกนู่นนี่เบรกเบิกอีกมีอะไรอีกเยอะที่เป็นของแท้ของปลอมที่ใส่กันผมบอกก่อนนะคลิปนี้ผมไม่ได้มาแอนตี้ว่าของปลอมดีของแท้ของปลอมห้ามใช้ของแท้เท่านั้นแล้วแต่พิจารณญาณนะครับแล้วแต่วิจารณญาณแล้วแต่การตัดสินใจกำลังทรัพย์ตอนเด็กๆผมแต่งรถเราต้องบอกก่อนเราก็ใช้ของปลอมไม่ต้องตอนเด็กๆหรอกทุกวันนี้ทุกวันนี้ ผมอ่ะยังใช้ล้อแม็กปลอมเลยล้อแม็กนี่นี่คือล้อในรถแข่งนะเนี่ยดูสภาพล้อเนี่ยอย่างเยินน่ะ ล้อนี้ล้ออยู่ในรถ drift นะครับอยู่ในไอ้เจ้าสกายโล่แล้วนะเนี่ยล้อนี้อยู่ในรถแข่งนะผมก็ไม่ได้ใช้ล้อแท้เพราะว่าเราต้องดูวัตถุประสงค์ในการใช้งานอย่างเงี้ยรถล้อในรถ drift เนี่ยมันถอดบ่อยมากวิ่งยางเนี่ยยางคู่นึงเนี่ยวิ่งประมาณสองนาทีก็หมดแล้วต้องถอดเปลี่ยนยางถอดเปลี่ยนยางมีงัดเข้างัดออกแล้วเวลารถแข่งเวลาใส่เราเราไม่มีงบประมาณพอถ้าได้ล้อแท้ก็ดีกว่าคือคือเรื่องของงบประมาณด้วยแหละถ้าถ้ามีกำลังพอผมก็จะใส่ล้อแท้แต่จริงๆมันมีทางเลือกมีล้อที่เป็นแบรนด์ของไทยหลายๆแบรนด์นะที่สร้างแบรนด์เองเนี่ยแข็งแรงทนดีมีหลายแบรนด์ลองไปเลือกใช้เลือกดูกันนะแต่ล้อที่เป็นก๊อปปี้เลยล้วนๆเลยเนี่ยมันอาจจะคุณภาพยังสู้ของแท้ไม่ได้ห่างกันไกลมากสู้ของไทยยังไม่ได้เลยที่เป็นก๊อปปี้ล้วนๆนะก็แล้วแต่การเลือกใช้แล้วกันเนาะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะอันนี้ผมบอกก่อนนะเลือกของแท้เท่านั้นนะของปลอมไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคืออะไรนะไอ้พวกนี้ผมบอกก่อนแต่งเพื่อความสวยงามได้พวงมาลัยได้แล้วแต่แต่ผมทำให้ดูแล้วนะมันมีโอกาสหักมีโอกาสงอล้อมีโอกาสแตกน้ำหนักมากกว่าความสวยงามแตกต่างกันแล้วแต่การเลือกใช้แต่สองของต่อไปนี้จำเป็นจะต้องของแท้เท่านั้นนะครับผมพาไปดูว่าหน้าตาของแท้ของปลอมเป็นยังไงนะไปดูกันดีกว่าคืออะไรไป ของก่อนหน้านี้นะอะไหล่แต่งรถซิ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับแท้เทียมไม่ซีเรียสนะแล้วแต่กำลังทรัพย์นะครับเงินน้อยก็ใช้ของปลอมได้นะมีเงินมีกำลังหน่อยก็ใช้ของแท้ดีกว่าแน่นอนนะแต่ที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับถ้าปลอมทิ้งเลยไม่ต้องใช้นะครับผมเลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าหัวเทียน เอ็น จี เค แท้เทียมดูยังไงนะนี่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 ตัวกล่องจริงๆตัวแพ็กเกจอะผมว่าไม่ต้องไปโฟกัสมากเพราะว่าแพ็กเกจทำได้ให้มันเหมือนนะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะว่าหัวเทียนแท้เทียมเป็นยังไงนะครับให้ดูเลยอ่า เอ็น จี เค Iridium นะครับเบอร์เจ็ดนะครับคือตอนนี้ระบาดยิ่งกว่าโควิดอีกหัวเทียนปลอมเนี่ยระบาดมากนะจะพาเพื่อนๆไปดูพร้อมๆกันนะครับความละเอียดสีตรงแถบสามแถบนี่นะตัวสีเนี่ยความละเอียดของสีเนี่ยมันมันมันไม่นวลมันไม่เนียนนะสีของปลอมเนี่ยมันจะแหว่งแหว่งเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม แหว่งแหว่งขาดขาดในสามแถบเนี่ย สีของแท้มันจะนวลละเอียดเห็นไหมมันไม่ขาดไม่แหว่งเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมความเนียนนะอ่ะต่อไปหัวของมันนะครับตรงหัวของหัวเทียนนะหัวที่เราเอาคอยปักเข้าไปนะครับตรงนี้อันนี้ดูได้ชัดเจนนะค่อนข้างชัดเจนถ่ายรูปไว้เหมือนกันเพราะว่ามันมองไม่เห็นจริงหัวที่เป็น ไม่มีรอยปั๊มข้างนอกเห็นไหมครับมันเป็นหัวจุดจุดจุดเล็กๆเนี่ยอันนี้คือของแท้นะอันนี้คือของปลอมนะหัวของแท้เห็นไหมมันจะเป็นเบ้าจุดตรงกลางแต่ของปลอมมันจะเป็นเบ้าเป็นสันเลยนะเห็นไหม
ไม่เนียนด้วย
ไม่เนียนงานไม่เนียนเห็นไหมตะปุ่มตะป่ำไม่เนียนเลยอีกอันหนึ่งนะก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะที่ผมมองนะตัวเซรามิกนะครับตัวเซรามิกกับขั้วนะครับเซรามิกกับขั้วแล้วก็เนี่ยแหวนเนี่ยมันมันหลวมซะจนแบบมันเลยขอบออกไปได้แบบหลวมไม่หมดเลยเนี่ยตัวแหวนเนี่ยมันหลวมมันโหลงเหลงมากอะแล้วตัวเซรามิกที่ตรงจุดนะครับเซรามิกนะเนี่ยเซรามิกเนี่ยมันไม่มีความนวลเนียนเลยมันตะเป็นตะปุ่มตะป่ำนี่ตัวเซรามิกเห็นไหมเซรามิกของแท้มันเนียนมันนวลเห็นไหมตรงเขี้ยวตรงหัวนะครับหัวจุดระเบิดเนาะ ตรงนี้เห็นไหมมันนวลเนี่ยของแท้ ของปลอมมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดไม่ไม่นวลไม่เนียนเห็นไหมเอียงเบี้ยวไปเบี้ยวมาและอีกอย่างหนึ่งชัดเจนมากๆเลยคือเกลียวนะครับ เนี่ยดูเกลียวดูเกลียวของปลอมถ้าเราได้มาซูมดูหรือเรามีกล้องส่องดูจริงๆนะเกลียวมันไม่คมมาตรฐานโรงงานในการผลิตของปลอมเนี่ยมันสู้ไม่ได้เห็นไหมตัวเกลียวมันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันไม่นวลไม่เนียนเหมือนของแท้ดูเกลียวของแท้ดิ
อืม
คมเนียนละเอียดเลยอันนี้คือรุ่น Iridium ไอ เอ็กซ์ นะครับ
อืม
แล้วลองไปดูตัวเลเซอร์สิอ่า Iridium Laser นะเลเซอร์ผมหยิบมาผมผมไม่รู้ของแท้ของปลอมผมหยิบมาแต่ให้ผมมองมองด้วยตาให้ผมกะถ้าดูด้วยเกลียวเนี่ยมันดูออกเลยอะตัวเกลียวเนี่ยมันเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เนียนแต่ตัวเลเซอร์นะดูง่ายๆนะครับแม่เหล็กดูดตรงเขี้ยวมันนะครับนี่ครับของปลอม แม่เหล็กดูดติด เห็นไหม ของปลอมแม่เหล็กดูดติดแต่เมื่อกี้ผมดูด้วยตาเปล่าๆผ่านๆเลยนะว่าเขี้ยวมันไม่ละเอียดเห็นไหมของปลอมของแท้ ของแท้ดูดไม่ติดนะเนี่ย
อืม
ดูไม่ติดดูไม่ติดเลเซอร์อิริเดียมดูเรื่องแม่เหล็กดูดแล้วก็หลักๆที่ผมเห็นสังเกตแล้วคือต้องบอกก่อนผมอ่ะไม่ได้มันทำเรื่องหัวเทียนเพราะว่าผมไม่เจอของปลอมที่เราใช้อยู่ก็คือเราใช้แต่ของแท้ของของตลาดของ เอ็น จี เค ที่เราใช้อยู่ทั่วไปก็คือซื้อกับตัวแทนผู้จำหน่ายของแท้แน่นอนไหนๆทำแล้วแล้วก็หัวเทียนเราไม่ได้พูดถึงเราก็เลยมาพูดถึงมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อี พี นี้พาเพื่อนๆไปดูเรื่องของแท้ของเทียมมาแล้วหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะในการตัดสินใจซื้อของผมไม่ได้ห้ามว่าต้องปลอมหรือต้องแท้นะอยู่ที่กำลังทรัพย์แต่เราทำให้ดูแล้วว่าข้อเสียข้อดีของของปลอมของแท้มันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับแต่ตัวหัวเทียนห้ามปลอมแน่นอนนะครับมันมีผลต่อเครื่องยนต์เราเนาะมันเป็นของ performance นะครับจำเป็นมากๆนะครับที่จะต้องซื้อของแท้นะถ้าสนใจ เอ็น จี เค ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจ Midnite Garage ได้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยังไง อี พี นี้ไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอ็น จี เค อี พี หน้าเจอกันครับบ๊ายบายครับ